<coughs> เอาละครับคุณผู้ชมครับสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกคนนะครับ
ครับ
วันนี้อยู่กับบูมในห้อง2คนนะครับ
ข้างๆเลย
มาเล่นเสียวกันเลย
<laughs>
<laughs> โอเคชายชายอยู่ด้วยกัน2คนนะครับ
ครับ
วันนี้อยู่ในเกมสบายๆสมองนะครับชื่อเกมว่าไมโทซ่านะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยผมเคยเล่นในเว็บมาก่อนแต่ก่อนมันเป็นสมัยแบบเวอร์ชันเว็บเลย10 ปีที่แล้ว
อืม อืม อืม
แต่ก็มีคนเอามารีเมคไว้เป็นเวอร์ชันบนคอมเว้ย
PC
คือเกมเนี้ยมันไม่มีอะไรมากเว้ยให้เราเลือก choice 2คำตอบเว้ย
อ่า
ไปเรื่อยๆ แต่ว่า
อ๋อ
choice ของเราเนี่ยมันจะไปจุดสุดท้ายมันจะเป็นยังไงเว้ย
อ๋อ
อ๋อ อย่างตอนนี้ก็มีแค่เริ่มจากเมล็ดเห็นปะเมล็ดโง่ๆ
อืมอืม
ทีนี้มันก็ให้เราเลือกระหว่างเอาเมล็ดเนี่ย
ปลูกในกระถาง
ไป ปลูกหรือว่าให้นกกิน
ให้นกกิน
<laughs> มันต้องเป็นนก นี่
<laughs> เฮ้ยภาพดีเว้ย
แตก
แล้วก็เอาไข่มาเป็นใบใหญ่
อันนี้ออกไข่เหรอ
<laughs> เออเอาไข่เอาเป็นไข่ใบใหญ่
ใบใหญ่เหรอ
เออ นกออกลูกเป็นไข่ไก่
นกตัวเล็กออกลูกเป็นไข่ไก่
<laughs>
เอ้ามันออกได้เหรอ
ออกมาเป็น้อ
โอ ระหว่างเทวดากับปีศาจ
อกมาเป็นปีศาจ ออกมาเป็นปีเซียน
อ๋อพี่เสียน
นี่ไงปึ๊บ
นี่ไง โอ้
นี่โดนฝังไข่เข้าไปละ
โอ้อันนี้คือแบบ เหมือนมะเขือม่วง มาทำการปลูกฝังความชั่วให้
ปลูกไอติม
ปลูก
ปลูกไอติมเข้าไป
อะไรนี่คืออะไรแหละ
ไม่รู้ ปลูกไอติม
กูอยากขัดใจว่ากูอยากได้เนี่ยมึ
เกมปลูกไอติม
งอยากไอติมเหรอ
ปลูกไอติม
ติม เข้าไปดูสิ
แกออกกลายเป็นร้านไอติม
อ๋อไง ไอติม What the hell อ๋อมีลูกๆลูกๆไปตามหาเอาเชียอะไรเนี่ย
อืม
เอาจบแล้ว ว่าจบไปหนึ่ง capture แล้วอ๋อ
จบไปหนึ่ง capture จะกลายเป็นร้านไอติม
หายครับกลายเป็นไอติม
เราลองไอ้นั้นไหมที่ตรงข้ามกับไอติมอ่ะ
เอาไปนกใช่ไหม
เป็นนกกินเข้าไปแล้วออกมาเป็นไข่ลูกใหญ่
นก ไข่ใหญ่
ออกมาเป็นไข่ลูกใหญ่
เสร็จปั๊บ
ปึ๊บเสร็จปั๊บก็เลือกเป็นทางด้านของไอ
นี่นางฟ้า
ลองเป็นนางฟ้าดู
นางฟ้า ไป ใจ มันนางฟ้าตรงไหนวะเนี่ย
เฮ้ยออกมาโคตรเหี้ยเลย
เฮ้ยยังโคตรน่าเกลียด อันนี้อะไรอ่ะชาวล็อกเหรอ
ไม่ใช่ชาวล็อกดิมันเหมือนไข่หลายๆใบเว้ย
เหรอเนี่ย
อันนั้นกระเทาะเปลือกไข่เอ้ยกระเทาะแล้วจะมีไอ้เหี้ยนี่จะกระเทาะออกมาแน่
เนี่ย
มันจะออกมาอีก
what
กลายเป็นโคตรเมล็ดพันธุ์
<laughs> ไม่เห็นจะโคตรตรงไหน
ไม่เข้าใจเอาจบแล้วเหรอ
<laughs> จบแล้ว
<laughs> ทุเรศใช่ไหม เอาเหมือนเดิมดิ
เอาเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ไข่นก
นกและทีนี้ก็กินเข้าไป กลายเป็นไข่ฟองใหญ่
ไม่เอาฟองเล็กมั้งเหรอ
ลองเป็นฟองใหญ่ดูเราเหลือหัวข้อสุดท้ายแล้ว
ฟองใหญ่
นี่กลายเป็นฟองใหญ่ปึ๊บ
เสร็จปั๊บ
แล้วก็กลายเป็นนรก
นรก
นรกจะมีนี่มาเจาะรูให้
ปั๊บ
แล้วทีนี้ก็ฝังไอ้อันซ้ายไปนี่แหละ
อันซ้ายเนี่ยนะ
ฮึบ
ลงมิติเวลา นั่นเด็ คือมึงจะสีอะไรวะ
เฮ้ยคุณจะไปต่ออีกเหรอ ก้อนเมฆต้องพุ่งขึ้นฟ้าแต่ถ้าลาดนมจะกลายเป็นอะไรวะ
อันนี้อะไรนม <laughs> พุ่งขึ้นฟ้ากูชอบพุ่งขึ้นฟ้านะผม
เอาดิ
นี่ไง อะไรวะ จักว่าว โอ้ดึงก้อนเมฆมาให้
ฟ้าผ่า
เฮ้ย
Lightning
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 ตกแน่
สั่นเลยไข่สั่น
เชื่อมพลังงานกลายเป็นเมล็ด แค่นี้เหรอ
ก็แค่นี้เหรอ จบแล้ว
ลองเป็นไข่ฟองเล็กไหม
อ๋อฟอกเล็กใช่ไหม
ไม่มีหัวข้อมันทำให้เราอยากรู้เกมมันจะนานมากเลยเนี่ย
อยากรู้อยากเห็นไงอ้าวดีด
ดี
ระหว่างแครอทคว่ำหรือแครอทหงาย
ไง
เนี่ย ตีโอ้
ไม่ปกติไม่ปกติ
what ช้างกับเป็ด มึงหมายความว่าอะไรวะ
มันต้องเอาช้างมาลงรูแน่เลยเว้ย
ช้างลงรูไม่ใช่ช้างเหยียบพวกนี้เหรอ
แล้ว ช้างลงรูจะกลายเป็นอะไรสักอย่างมึงเอาอะไรอยากได้เป็ดหรือได้ช้าง
พี่รักเป็ด
เอาเป็ดดิ
เว้ย หน้าตา
มีด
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 ฆ่าเป็ดเหรอ จีส
ไอ้เหี้ยคนตีนนี่สัสดี มันเกี่ยว
นึกว่าจะเป็นเคียว เอา โธ่ เอานี่เล็ก
ผมกินหลายรอบแล้ว
เล็ก ลองดู
แครอทปักหัวลง
ได้ อะไรวะเนี่ย กระต่ายล่อตัวเองเหรอ กลายเป็นสโนว์แมน
ไอ้เหี้ยคนตีนนี่หว่า ต่อตะปูไหม
ตะปู
ต่อตะปู
เฮ้ย ใจ เสียง
กูไม่เข้าใจเกมเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้โหคายเอาไปเล่นเอามาคืน
ลองไปกระถางต้นไม้ดู
กระถางต้นไม้ได้ ปลูกเลย
ปลูกมันขึ้นไป รดน้ำ
อันนี้อะไรวะเนี่ย
นี่น่าจะเป็น
เซรั่ม
ปุ๋ย
เซรั่ม โอ้นี่มัน
กลายเป็นพืชกินคนเลยให้มันกินแมงมุมไหมกินแมงวัน
นี่ <laughs> เรียกว่าต้นเลยนะมะข้าวมาแกงลิงเหรอ
ต้น ไม่ใช่เพราะข้าวมาแกงไอ้เนี่ยต้นกาบอะไรสักอย่าง
กาบต้นเป็ด <laughs> เอามากิน แดกแม่ง
โอ้เร็วเร็วมาก
เอ้า what
เขี่ยมาเลย
เฮ้ย ผิดคาดเหรอแมลงวันกิน
เขี่ยมา
ขี้วะ ไม่
โคตรเหี้ยเลย
เจลลี่กับแตงกวา
นั่นแหละสุดยอดเติมแตงกวาลงไป ประเทศจีน
อะไรเนี่ยมาร์กหน้า what
วางอะไรดูขี้
มาร์กหน้าแล้วก็ขี้เหรอ โอ้สปา ทำไมเป็นกลายเป็นก้อนกลมเลย อ๋อเชี่ย กลายเป็นเมล็ดพืชใหม่บูม
ลองรดน้ำแบบชาวบ้านดิ
รดน้ำต้นไม้ใช่ไหม
ลองเล่นแบบชาวบ้านดูดิ
โตไวๆนะลูก
นั่นแหละ
แล้วก็จบ
รดน้ำแบบชาวบ้านแล้วก็
เชี่ยอะไรเนี่ย
โบลิ่งกับอะไรนะ
ตู้อบเหรอ
ลองตู้อบดิ โบลิ่งน่าทำให้พังเฉยๆมั้ง
<laughs> ตู้อบ อ๋อกล่อง
ส่งพัสดุ เขียนนะเขียนหน้าจ๋าหน้าซองอะ
จ่าหน้าซอง <laughs> เห็นได้จ่าหน้าซองตรงไหนเลย ฮึบ หวี
มีดิ
หวี สวัสดี
หัวใจอกหัก
มันอกหัก
เฮ้ย
เฮ้ย เอา ใครเป็นกอริลล่า
เกมส้นตีนอะไรเนี่ย
What ตัวเลือกอะไรก็ไม่รู้เลยก็บอกแล้วอย่างที่บอกไงมันเป็นเกมแบบเกมง่ายๆเว้ยเกมง่ายๆบรรเทาสมองเว้ย ใส่เนี่ยใส่เซรั่มเข้าไป
จะกลายเป็นนี่แล้วให้แดกแมงมุมดูดิ
ใช่
โอ้สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
<laughs> ไม่เห็นจะแดกเลย ไม่เห็นจะกินตรงไหนเลย
กลายเป็นบรอกโคลี
บรอกโคลีอ่ะ ชึบ บรอกโคลีแม่งเป็นงี้ บรอกโคลียังลบกับดินสอ
บรอกโคลีช่วยเอาดินสอเขียนให้มันกลายเป็นบรอกโคลีแน่ๆ
ไม่เห็นจะเป็นดินสอ
โอ้กลายเป็นหมีเลยเหรอ
เอากลายเป็น โอ้โหคุณแล้วก็กลับมาเป็นเมล็ดใหม่ What ไอตาหนึ่งอะตาสุดท้ายแล้ว ฉี่ใช่ไหม
แล้วก็กินแมงวัน
แมงมุม แมงมุม
แมงมุมอะ
แมงมุม
แมงมุมกลายเป็นสไปเดอร์แมน
ป๊าบ สไปเดอร์แมนเสร็จปั๊บ จะเลือก
ลูกกวาด
อมยิ้ม
ทุเรศมากเลยเหี้ย
<laughs>
ไอ้โอ้ฟัน
ฟัน
ฟันขวา
<laughs> ฟันไหนอันนี้เดคูล่านะ
ได้คูล่าแม่งอาจจะได้เห็นฉากโหด
อันนี้ฟันปลวกเดคูล่า
เกมเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
แล้วเก่าไปแค่นี้
พากูมาเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย
กินกิน เจ็บ มาป๊อก เราเล่นอะไรไปแล้วนะ อันนี้ใช่ไหม
เราเล่นหมดแล้วใช่อันนี้
อันนี้ซ้ายอันหนึ่ง จำได้ว่ามันต้องขุดลงไปปั๊บ
แต่จะให้ปลูก
นะเป็นช้างนี่เป็นช้าง
ปลูกช้าง ปลูกช้างอ่ะ
ช้าง
<laughs> ยืด
<laughs> เหมือนอะไรก็ไม่รู้ยืดเข้าไปตรงรูนะบูม
เฮ้ยจะไปทางไหน จะตัดมันไหม
<laughs> ขึ้นบน
ยืดขึ้นไปอีกดิ
มัด <laughs> เชี่ยอะไรเนี่ย What
เชี่ยอะไรเนี่ย
<laughs> มีแค่นี้เหรอ มีแค่นี้เหรอบูม โอเคครับคุณผู้ชมครับ ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ครับเกมมีแค่นี้จริงๆครับก็ถือว่าคุณผู้ชมได้เสียเวลาชีวิตมากับพวกเราแล้วนะครับสำหรับวันนี้ใครชอบเกมนี้นะฝากกดไลค์สักคนละครั้งนะจะขอบคุณมากๆสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับตัดจบกันแบบนี้แหละบ๊ายบายจ้า